In sound. Wake up your blue with our tires. Ignite your blue. Toyota Tires. เกียรติยศศักดิ์ศรีมิตรภาพมีครบจบที่นี่โตโยต้าอิซูซูวันเมทรสทวนตี้ทวนตีวันพร้อมเปิดรับสมัครนักแข่งสายเลือดใหม่ที่มีใจรักมอเตอร์สปอร์ตความทัดเทียมวัดใจกันโค้งต่อโค้งเตรียมฝีมือใส่เลสเซนสูตรแล้ว9้าสูรร่ฤดูกาลใหม่ไปพร้อมกันสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัทฟาอีสต์ยูนิต็ดมอเตอร์สปอร์ตโทร0 8 9 1 8 2 2 1 8 8ในเวลาทำการแล้วเวทีความเร็วแห่งนี้จะเป็นของคุณ กลับเข้ามาครับสู่สัญญาณถ่ายทอดสดตรงนี้ครับมาชมความมันกันต่อนะครับครับในรุ่นนี้ฮะครับพีทีทีลูบิแคนครับครับโอพโอเคหนึ่งจุดห้าครับผมรุ่นนี้มีรถทั้งหมด1ิบคันครับ11คันในรุ่นนี้เดี๋ยวลองมาดูครับตอนนี้น้าหนุนหนาวแล้วครับเสียงน้าหนุนสั่นมากเลยครับไปเดินไปหลีแอร์เมื่อกี้น้าหนุนเดินหลีแอร์อยู่นะเออน้าหนุนบอกว่าโหหนาวพี่ต้องหลีแอร์แล้วน้าหนุนเนย นะครับตอนนี้นะครับสิบรอบสนามด้วยกันนะครับสิบรอบสนามด้วยกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ใจดีของเราครับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยางโตโยต้านะครับแชปเลอร์นะครับชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันครับรถยนต์อีซูซูนะครับพารานุภาพไลร์คีจำกัดนั่นเอง 3K แบตเตอรี่ครับไว้ออโตมอติฟลิควิดครับ PTT รูบิแคน BRC เลสซิ่งคัตอะกนะคาร์บอนวิสัยอะเซเว่นครับเครื่องมือช่างแบรนด์สินค้าไทยนะครับ นิโต้เลสซิ่งเพอร์ฟอร์แมน ECU ช็อปและพับเบกเน็กสเตอร์ครับผมครับผมขอบคุณทุกท่านนะที่มีการแข่งขันมันๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับครับและความมันแบบนี้นะจะกลับมาในสนามหน้านะครับสนามที่5นะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับความมันแบบนี้ในวันที่เท่าไหร่ครับน้าวันที่3-5ธันวาคมครับช่วงรองวีคเอนครับณสนามพีรัสเศรษกิจพัทยานั่นแหละครับกลับมาชมกับความมันกันได้อีกนะครับเพราะว่า เป็นรถทูบุรีลำแล้วนะครับตก็ตเขาเรียกว่าตั๋วใบสุดท้ายแล้วนะครับถ้าพลาดก็คูคุณก็จะไม่ได้ไปบุรีลำนะครับครับมาแล้วครับนี่ครับสาวสวยจากพีพีซูเปอร์วิวและนี่ฮะคันแรกคันนี้ครับกองเชียร์เยอะมากๆฮะมีนี่เงินล้านครับกีสตาร์ทลำดับที่1นึงมงคลคำสูงเอกเบจิกโปช็อปนั่นเองครับเอกสู้ๆครับผมเรียกว่ากองเชียร์เอกเยอะทีเดียวนะครับ นะฮะเอกเมจิโปชอปแล้วนี่ฮะโอ้โหเจ้าตั้มไปยืนดูอยู่ด้วยนะฮะขอเกาะแกะตั้มมองทางกล้องเดี๋ยวจะมองน้องก็ได้ตั้มนี่นะฮะเป็นน้องอีกหนึ่งคนนะครับเป็นจูเนอร์อะไรอย่เงี้ยทำเครื่องอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะกีตาร์ลำดับที่2ครับคันนี้รถหมายเลข3ครับครับพัทยชัยวันอาจารย์ออฟครับผมสู้ๆครับพี่ออฟนี่ครับสิงเอลนะครับ วัฒนามอเตอร์สปอร์ตนั่นเองครับเอ้าอันนี้อ๋อพี่อ๋อพี่บัตรลงขับเองแล้วพี่บัตรขับเองแล้วรุ่นนี้โอเคโอเคนี่ครับสาวสวยจากอาร์เซเว่นนะครับนี่ชุดสวยเลยครับขอบคุณอาร์เซเว่นด้วยนะครับสำหรับสีสามสนามนี้และนี่ครับมาถึงนี่แล้วครับหมายเลขเก้าศูนย์ครับธนะบัตรมาสนันครับบัตร BMS นี่ครับพี่บัต R7 ร์เ <R> ซนออสู้ๆครับ R7 แล้วก็ไว้นะครับไว้เอโตัวทีฟลิควิดนั่นเองผู้สนับสนุนใจดีของเขาครับซึ่งมีบากเขาก็อยู่ใน R7 ร์เซนเลซิ่งทีมใช่นั่นแหละครับกีสตาร์ลำดับที่ <c oughs> 4 <c oughs> ครับหมายเลขตองหนึ่งครับวันนี้บ้านเรือเล็กครับพระทานมาพบสุขอ่พี่โตงครับพี่โตงเต้าหูครับ คนงงว่าทำไมเขาเรียกโต้งเต้าหู้เออเพราะอ,อ,อะไรเขา<ห>ทำกิจการเต้าหู้อยู่ครับเต้าหู้หลอดอ,อ่ะเต้าหู้หลอดเต้าหู้ข่อ่ะคือพี่โต้องอ่ะเขามีธุรกิจตัวนี้แต่ไอ้เรือเล็กเรืออะไรเนี่ยคือเป็นฮ็อปบ,บี้กิจกรรมครับนั่นเองครับอ่าอีกหนึ่งคันครับคันนี้ครับหมายเลข92จาก M&M เครับใช้ยะม่วงงามพี่มัดครับ ECU ชอบพี่มัดครับพี่มัด ECU ตาพี่แล้วนะสวัสดีเนาะมีเพื่อนลงมาด้วยเนี่ยพี่หนุยปาโมดโกลางก็ยืนอยู่แถวนั้นแหละสวัสดีครับพี่หนุย ยินดีต้อนรับพี่หนุ่ยนะภูเก็ตค้านะครับพาภูเก็ตต้องไปหาพี่หนุ่ยนะคนนี้ลงทุกรุ่นจริง,รงๆครับ58ครับยูวอชครับวอลันยูแสงกล้ายูไหวหรือเปล่าไหวนะไม่ต้องถูนะเออไม่ต้องให้ถูแล้วไม่ต้องไปสวัสดีทั่วไปแล้วแหมมารยาทงามเกินสวัสดีวีเทคนะครับพลังหนุ่มฮะไม่ลงจากรถเลยอ่าอ่าต่อไปขยับไปนหนึ่งคันครับเป่อออสคันนี้เจ้า เต้ครับอนันทรตั้งเนียนนาชัยครับเต้พี่เขาตาเออตาเอ้โหเห็นแหมเห็นสติ๊กเกอร์เต้นั่นแบบตอนสมัยเขาหาเสียงอ่าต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 าอนันทรัตั้งเนียนนาชัยครับสู้ครับเจ้าตาครับกับ V ีออสปีศาจใช่ไหมที่เรียกกันอยู่บีออสปีศาจพอมีบีออสปีศาจแล้วก็ต้องมีคันนี้อีกหนึ่งคันครับเจ้ามอบครับโอ้โหเจ้ามอบคันนี้ครับหมายเลขหนึ่ง พฤติการสุวันากรพี่เล้าหานสู้ๆครับน้องเอ้ยพี่้วดูแว่นเออแว่นอะไรของแกวะเออหาทําเรื่องนะพี่นี่ครับไอไอหมอบของทุกคนครับจากไปคิดนะครับไอหมอบไปคิดนั่นเองครับบลีโอเขาเรียกอะไรอ่ะบลีโอตัดหลังคาตัดหลังคาห้าสิบเจ็ดนัวินยาสีครับพิก้าแหมสุดยอดเลยพี่เอาสู้ไปพี่อีกรุ่นหนึ่งครับนวินยาสีสู้ๆครับพิก้าครับ จากพ t t ด้วยฮะโอ้เวอร์ปั๊มนะฮะอ้าผมเชียร์พี่เลยฮะพิกา้านี่สุดยอดแล้วก็นี่ครับจากอาเซนทูหนึ่งคันครับเดชนภาศีเทพครับสู้ๆครับเดชนภาสีเทพครับไปครับโอ้เอาละสตินะสติทุกคนจะต้องเป็นห่วงเดชนภานีดหนึ่งครับ <c oughs> แล้วคันสุดท้ายเป็น นี่ครับหมายเลข20ครับปุกพิพัฒน์เพชรรัตน์ครับพิปูครับพปูอาร์พีทูครับพิปูสู้ๆครับพิปูนี่แหละครับรถทั้งหมดครับ11คันครับที่ลงทำการแข่งขันในรุ่นของโอพีและโอเคครับมาครับแฟนขับใครมาครับมาครับตอนนี้ผมก็หาที่เหมาะๆแล้วฮะ พยายามจะขยับหาเหลี่ยมหลบหลบแอร์ลบไม่รู้จะหลบยงไล่ะไม่รู้จะหลบยังไงแล้วนะฮะหลบยิ่งกว่านี้คุสายต้องเอากล่องคุ้มละใช่ไม้กวาดดอกหญ้านพดลครับเชียร์มงคลควาสูงครับคำป้อมเข้ามาอย่างนั้นแล้วฮะได้เจียใครยสายลั่นนะฮะสายลั่นนะฮะ FC ซไอหมอบครับคุณดุ๊กครับ26พี่เอกเมจิกสู่ๆครับ คุณก๊อฟพุชยาสวัสดีครับคุณก๊อฟโอ้ก<อ>๊อฟพุชยารีสอร์ทนะเอกลุยเอกลุยนะครับใครอีกคุณนัทวรพี่เอกมินิสองหกนะครับประสบโชคแสงพรชัยถามเก่งสวิทไปไหนครับพี่ปล่อยเข้าไปเะครับโอเครู้กันเขาไปเรียนอะไรนะที่เขาบอกอะไปไป,ไปศึกษาต่อไปถึกษาต่อแหมหลอกเราบอกว่าพี่ผมไปเรียนศึกษาต่อนะสนามนี้ผมมาไม่ได้พวกไปอยู่นูน่นของมาเดือ,อเอานี่ะ เชียร์พี่เอกครับจากคุณพานุคุณมานานะครับคุณมานาบอกว่าพี่เอกสู้ๆครับคุณธนชนบอกบ้านเรือนเล็กนะครับโอ้โหมากันเยอะเลยครับไอหมอบเริ่มมาแล้วฮะไอหมอบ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 เพียบเลยฮะคุณพุทิราชยมสันตินี่เนมไปคิดนะมาแล้วอไอหมอบสู้ๆ วิรพันธ์นะครับก็ไอ้มอบครับน้องๆไปคิดครับมาครับต้องเชียร์แล้วครับพระเอกของคุณครับคุณดิ้งงบอก2ี่พี่เอกสู้ครับคุณก๊อ้บอกคุณก๊อฟบอกว่าพี่บัตรสู้ๆเกมนี้ต้องบอกเลยครับว่าหมอบเองต้องพยายามะกระหยับขึ้นมาให้ได้นะถ้าพูดถึงตัวรถก็สมบูรณ์ในระดับหนึ่งละนะครับเราต้องเผื่อเปอร์เซ็นต์เอาไว้สักนิดหนึ่งก่อนฝ่าย หมอบซื้อหนูฝ้ายน้องฝ้ายครันีครับมาโอ้โหคุณวิรพันธ์หมอบหมอบหมอบหมอเดี๋ยวๆๆวนิ้วล็อกหรือเปล่าเล่นโป๊กเกอร์ผมรู้หมอบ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 หมหรือเสียงรถหอบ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 หเมื่อกี้ะกระบาดสแข่งยังครับแข่งไปแล้วครับเหลือเหลือหนึ่งเหลือ1.9ต่อจากรุ่นนี้นะครับและแข่งอีสุวันพิกเลสห9ติดทานสปอเตอร์ได้เลยครับ นักแข่ง1.9 Isuzu m i ติดทานสปอร์เตอ์เลยเลยครับโอ้โหมินิเงินล้านเอาละครับติ่งมินิเงินล้านมาเพียบแล้วครับเลนนี้ผมว่าน่าเป็นการบู๊กันมันระหว่าง3คันหน้านะพี่บัตเองนะครับพี่ออฟเองหรือว่าจะเป็นในส่วนของกิ่สตาร์ทลำดับที่1อย่างมงคลคำสูงแต่ผมมองแล้วนะที่จะสอดแทรกขึ้นมาคือพี่ปุ๊มผมรู้สึกได้นะ ว่ามึงต้องขึ้นมาแน่ๆ,ๆอ่ะพี่ออฟบอกแล้วพี่ออฟบอกแล้วเฮ้ยตั้งแถวตั้งแถวอบอกกับเนี่ยนะอาจารย์ออฟบอกแล้วนี่จัดแ,<ล>แถวครับนี่คุมขบวนโดยมงคลคำสูง เดี do, like ๋ยวมาดูครับว่าไอ้หมอบจะแตกแถวเหมือนสนามที่แล้วหรือเปล่าแตกไม่ได้นะหมอบเ้ยแตกโดนตีน่ะเออพี่ๆทั้งนั้นเลยว่าเฮ้ยมึงอหมอบเอ้ยใจเย็นลูกข่าวที่แล้วลั่นลั่นพวกลั่นลั่นเอาละครับตอนนี้รถทุกคันกำลังเข้าสู่บริเวณของเส้นสตาร์ทเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการสตาร์ทในรูปนี้กันครับเอาเดชนภนพาสีเทพเข้าพิษฮะ นี่ดับไปเรียบร้อยแล้วครับออกสตาร์ได้สวยเลยทีเดียวครับสำหรับมงโกสันสูงครับดีออกมาในขณะที่อาไพชัยวันประกบคู่กับชนะบัตรมาสนาแต่เป็นชนะบัตรมาสนาที่ได้เปรียบครับขึ้นมาเป็นอันดับที่2แล้วเมื่อกี้เราเห็นมีรถของเตนทพาสีเทพครับขับเข้าพิษมาไม่แน่ใจว่ารถมีปัญหาะไรหรือเปล่าเอาครับมาดูครับที่นีเงินล้านครับตามมาด้วยนี่ครับชนบัตรมาสนาครับอาจารย์ออฟแล้วต่อเนี่ฮะบ้านเหลือเล็กครับผ่านมาพบจุกครับไอหมอบมาแล้วไอหมอบย่องย่อมาฮะเดี๋ยวก่อนนะ หมอบันไล่เก็บมาเรื่อยๆครับโอ้โหพี่บาดครับปีบาดครับแหมจังหวะนี้ไม่ได้ครับโอ้หพี่บาดหดร้ายเพื่อนลักษณะนี้แบบจะเรียกว่าจะไล่ติดท้ายมินิเงินล้านเลี่ยหมอบมาแล้วครับนี่แหละฮะเจ้าหมอบครับแหมหมอบแซงพี่บัดหมาอันดับที่สี่ครับหนึ่งสองครับตอนนี้มินิเงินล้านครับมงกุลพังสูงตามมาด้วย26ครับรถของ ธนบัตรมาสนันอันดับสามเป็นละไทยชัยวันครับอันดับที่สี่นี้ดูแอบแบเหมือนจะเป็นรถของประธานมาพบศุครับอันดับที่สี่โอ้โหมาแล้วครับนี่ครับตอนนี้กดดันโดยนี่ครับธนบัตรมาสนันครับมาแล้วครับแหมจะข้าเซเว่นแล้วก็วานะครับโอ้โหโยกซ้ายโยกขวามาเลยทีเดียวครับชกซ้ายชกขวามาครับพี่บักครับยังไงครับทีุ่ดตรงนี้ K24 เทอร์โบเจอกับ 4G63 เทอร์โบครับรถคัญนี้ โอ้โหเบียดบังครับเบียดออกมาครับแหมดีดึงรถกลับก็ไม่ได้ครับแหมเกือบไปครับล้อตามมาฮะล้ออฟตามมาฮะพี่เอกต้องหนีออกไปนะครับหนีโยกไปได้ครับจังหวะดีเพื่อนตรงนี้ยืดออกมาได้นิดนึงครับครับแต่ก็ยังไม่สบายใจเท่าไหร่เพราะว่า S1 S2 นี่ยเป็นทางของรถขับถี่ลงมา 100R ครับผู้นยังคงเป็นของนุ่นนุ่นกำลังสูงเขาพี่บักสู้สู้เทียบเลยครับพี่บักสู้สู้ พี่บัตรมาแล้วครับพี่บัตรสู้ครับพี่บัตรบอกเลยคุสู้แน่นอนครับโอ้ยเอกในจิโกช็อปครับบินลูกนี้มาครับสวยงามทีเดียวครับพี่บัตรนี่แหละครับนี่ครับธนบัตรครับาเซเว่นทีมครับโอ้โหแล้วก็พี่ฮอปอาไทยชัยวันจากสิงเอลครับตามมาแน่นุ่มด้านหลังแล้วมาแล้วอะไรีเป็นปีศาจปีศาจปีศาจ โอ้ตะนนันอจตมาเป็นรู่บางเขาตรงครับเก็บอันดับที่6ชัยยะโุ่งงามขึ้นมาอยู่อันดับที่6กแล้วตอนนี้แสงพี่หมัดขึ้นมาได้ครับและข้างหลังครับหมายเลขสอูครับพี่ปูอภิทูนกันครับพี่พัน์ครับเป็นชารัตนะครับขึ้นมาครับเต่าหมายน้าครับใครแซงกลุ่มนี้ไปได้จะไปเจอกับหมอบครับนั่นแหละครับโอ้ตาพี่อปีสามโอ้โหขับสุดยอดอย่างเครับน้องคนนี้ ปีกูขึ้นมาครับนี่ครับจากแว็กวันครับอันดับที่1ครับยังคงเป็นของมงคลคำสูงครับตามด้วยธนบัตรมาสนั่งไทยชัยวันอันดับที่3แล้วนี่ตอนนี้1 2และ3ไม่ห่างแล้วครับตอนนี้ถ้าดูเวลานะครับ1นาที1นูนหมดเลยครับ4คันแรกโอ้โหอย่างไหวนะเท่ากันหมดเลยครับโอ้ยบินครับบินนะบินเลยจะมีใครลง1นึ่งศูนย์เก้าสักคันหรือเปล่า มาแล้วครับแท็กก็แห้งขึ้นเรื่อยๆๆครับโอ้พี่ออฟขับมาแล้วครับกดดันพี่บัตไปครับพี่บัตก็บอกว่าลอก่อนพินิเองบอกไปเองไม่รอโหดีจันออฟจอรนออฟยังทั้งช่วงครับยังไม่แบบบู๊แบบใครแน่ๆใส่เต็มใส่เต็มมากเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อนเพราะการแข่ง oh, ข the ันมันยาวครับอีกตั้งเจ็ดรอบสนามครับ หนึ่งรอบทีนี้ก็2กิโลกว่านะเจ<อ>็ดคูณสองไปเท่าไหรอ่อะรอบนึงก็นาทีน,นาทีสิบอะเตี้ยวสิบห้ากิโลอะแล้วใช้ความเร็วสูงสูงยัดเกียร์กันขนาดนี้นมันทนทานขนาดไหนอะครับถูบ่นํำครับมงคลกำสูนยี่โกันนี่นี่เงินล้านโอ้โหพี่บัตรจะเอาให<อ><ม>้ได้ครับลงร้อยอาขวามาซ้ายทีไม่ของเอกครับเป็นลายของเอกเอกปิดไว้ครับมินิมาดีครับสนามนี้ถือว่าเครื่องสมบูรณ์นะครับ สนามนี้ต้องบอกว่า26นี่ทุกอย่างสมบูรณ์เป๊ะหมดนะครับแล้วล้อเนี่ยเขาก็ได้จากพีบีซูรีวิวมาถึงรูมานะครับครับนี่ครับนี่อุ้ยสนับสนุนมาครับพี่อ๊อฟก็ไล่กดดันมาเรื่อยๆครับขึ้นเอาแล้วครับพี่อ๊อฟเปิดไลายในนี้นี่ไงเรียบร้อยนี่ไงไม่รีบมีไงแต่ทางตุงน่าจะเป็นของ ที่บัตรนั่นไงแหมเหมือนรู้เลยเหมือนรู้สคริปต์กันเลยสองคนแหมมันจังหวะาครับขวาไปไซ้ายซ้ายไปขวาก็จบมากเออมันมางตรงนะฮะมันจะปิดมาได้ดที่นะฮะแต่ตอนนี้เขายือดออกไปครับทำให้ตำแหน่งมันกิ้วๆตัวมันนิดนึงนะครับอันดับที่5ตอนนี้เป็นของผู้ที่การสุวัฒนากรครับไอ้มอบจากอเบลเลสครับเอ็กไปทคิดอเบลเลสมาแล้วลุ้มพระประแดงนเอกครับเอกไปแล้วครับนี่ครับวัยรุษบาการครับ ไอุสมุดปากกาเหมือนกันครับนี่ครับโคพัดครับพัฒนาเตอร์ดสบอลด์ครับหืมเน็โอ้โหเสียงดิ๊ดัต๊ดดิัดดิ๊ดดิ๊ดดิ๊ดดิาดนิ๊ดเิ๊ดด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 ิ๊ดทิ๊ดดิ๊ดมาแล้วลดกยาวครับลงมาแล้วขยับขึ้ดมาไดอีกดดิ่ดดิดดดนะ เฮ้ยผมผมไม่กล้าเลยโอผมแกทิ้งเต็มเลยนะตรงนั้นนะโยนมาเต็มเต็มเนย้อี่ออฟสุดยอดเลยดอกนี้ขับไปหนึ่งประตูอันดับที่สองครับและนี่ครับมาดูกลุ่มด้านหลังกันบ้างครับ2ี่ิพัฒนัเพชรรักกำลังไล่ล่าเอาตำแหน่งจากเจ้าหมอบครับผู้จัดการสุวัฒนกรครับ ยังไล่ไม่เข้าครับครับนี่ครับเจ้าต้าครับวัยรุ่นบางสองโทครับวัยรุ่นบางเสาโทครับเตาต้าครับทีอาร์ช็อปนะครับทีอาร์ละยองครับส่งเข้าประกวดโดยลูกพี่เขาคือจิเต้นั่นเองครับน้องคนนี้ครับอะไรก็ได้ฮะน้องเขาบอกครับครับหนูพี่ปูฮะพี่ปูก็ไปหนีอยู่ครับพี่หมัดก็โดนยืดออกไปเรื่อยๆนะครับเอ็นแมนเอ็มมอบไอ้มอบ โอ้โหตอนนี้หมอเองพยายามจะไล่ให้ได้เหมือนกันนะฮะตอนนี้โอ้ยขับได้ใครฮะขับเลยครับหมอบเนี่ยวิธีการสวนธนากรกับผีเล้าหานผีเล้าหานนั่นเองครับอะไรนะหานพาสิ่งนะหานพาสิ่งพาซิ่งตอนนี้หานพาเข้าป่าครับชอบครับชอบไปขี่มอเตอร์ไซค์เข้าป่ามาดูตรงนี้ครับพี่ออฟไล่กดดันมาแล้วโอ้โหพี่เอครับโยนมาตรงนี้ครับดูอาจารย์ออฟครับไล่เข้ามาเรื่อยๆครับชิดเข้ามาครับในโค้งเลยเร็วขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ขอนอกครับพยายามจะตบเข้ากลางเตรียมตัวแทงเข้าในครับตรงนี้ยังไม่ได้ครับเอาแล้วครับมาดูทางตรงแล้วครับมาแล้วครับสปินกันตรงนี้ครับมาดูทางตรงครับเอาแล้วครับมาขี่หัวครับเอกบังอยู่ครับเอกปังพี่ออฟครับไปยอมครับโอ้โหัวนีนมงคลทนถูงปิดสวยครับตีคู่ขึ้นมาแล้วประกบเลยครับไม่ยอมครับยอมครับเอกบอกว่าออกมาแล้วปิดลายครับเป็นลายของเอกครับมีมีเงินล้านครับโอ้กองทีของคุณครับต้องเชียร์เขาครับส่งใจแรงเชียร์ให้นักขับของคุณครับ ตอนนี้แรงกดดันไหลไปอยู่ที่รถหมายเลข26นะครับครับผมโดนอาไัยชัยวันในรถหมายเลข3พยายามจะไล่บีไล่ปีโอแล้วตรงนี้ครับทุกดอกคะับคือพี่ออฟเนี่ยฮะเป็นลายแซงที่แบบว่าอัจจักจริงๆนะครับบางทีแซงไม่ได้ก็เข้าไปกดดันอ่ะอ่าดูนี่ฮะดูนี่ฮะร้อยอาร์นะครับเนี่ยดูนะครับเห็นไหมฮะแล้วแขกเข้ามาตัดในตรงนี้ทุกครั้งแล้วก็ชิปไปทุกครั้งเลยครับโอ้ ังหวะลงมาตรงนี้ต้องยอมรับว่าเรียกว่าจังหวะแซงขาดเลยทีเดียวเหมือนกันครับระดับหนึ่งที่หมุนงคลคมสูงพี่บัตรก็ตามมาครับพี่บัตรยังไม่ได้ไปไหนนะครับพี่บัตรรอจังหวะครับเดี๋ยวสองคนข้างหน้าพลาดแล้วพี่บัตรช้อนเลยเวเอาลายเดิมครับช้อนนอกครับแล้วตีก็มามันจะได้ลายในพอลายในแล้วมุดเข้าไหนองคนคมสูงรู้ทางแล้วปิดในเลยครับแล้วมันขึ้นไม่ได้ครับเฮ้ยเอาเว้เอาว้ ครับยังไงครับโอ้พี่อ๊อฟเอาหน่อยพี่อ๊อฟเอาหน่อยว่ากันที่สูกทางตรงนู้นเลยฮะไล่ลงมาครับลงไปสูกทางตรงซ้ายแล้วเป็นทางของอะไรใช่ไวมไอ้มอถึงอีกนิดเดียวครับนะฮะเหลืออีกสามรอบครับนะว่ายังไงฮะเหตุการณ์แบบนี้สามรอบจะจะกันอยู่หรือเปล่าโอ้ลุ้นหัวใจจะวายครับอีกสามรอบครับอะไรครับเนี่ยโอ้ยปิดว่ายไหมฮะเอกครับแล้วธรรมที่สำคัญครับ เอกเมติกนี่ปิดทัไทยไม่ว่าครับด้านหลังที่ตามมานี่รถของน่าจะเป็นรถของไทยเอ่ย์ธน,นบัตร<ก>มาตรฐานะนะ,ะตามมาเป็นคันที่3ด้วยถ้ากันไม่อยู่โดนคู่ทันทีครับอ้อาวพี่มาร์สยามงงามครับไม่เป็นไรครับมาต่อตรงนี้ครับโอ้โหดิ้นเข้ามาครับนี่มินินะฮะับมินิแล้วนะดูครับการขับรถของเขาครับหัวจิตหัวใจของเจ้าเอกนะครับครับ มาปั้นกันนี้นะเพื่อลบความสดุมหมาว่าทำไม่ได้ก<า>ับที่วันนี้นี่ฮะเป็นไงฮะแต่กว่าจะชนะประธานมาพบสุกครับหมุนไป X2 ครับโอ้โหน่าติดตามจริงๆครับโอ้เท่ากับว่าหมุนตรงนี้นี่กำแพงทีสีก็กลายเป็นของอพืชทีการถือว่าธนะก่อน,น,นั่นเองแล้วธนาบัตรไปไหนอ่ะเออธนาบัตรหายไปไหนอ่ะเราเห็นอา้าวธนบัตรมาสนั่บถ้างั้นเท่ากับว่าประธานหมุนธนบัตรจอด ไอหมอขึ้นที่3ครับอะไรครับเนี่ยน้อะไรครับเนี่ยโอ้เกิดอะไรขึ้นครับตรงนั้นเราไม่เห็นภาพด้วย,ยไถ่ใบสุดท้ายตรงนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงับตอนนี้สนามนี้ครับมีเรื่องราวมากมายนะครับแากรับเชิครับโตโยต้าไอเเอร์เรซการไทยแลนด์ครับบอกแล้วว่าความมาแบบนี้นะครับใครที่จะชมกับเรานะครับสนามหน้านะครับนะบอกหน่อยนี้วันไหน 3- 5าธันวาคมครับที่สนามนานพิรัตตะกิตพัทยาครับ เอาละครับมาดูในเหตุการณ์ตรงนี้ต่อครับนะยังไงดีเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายต้องมาดูครับการต่อสู้ระหว่างระดับหนึ่งระดับสองครับครับไม่รู้ว่าตรงปากีอ่าวอ้ยยังไงค่ะไทยมเลี้ยวไม่ได้ครับแน่แน่เลยแน่แน่เลยครับพี่น้องเป็นนักฆ่าจะมีอะไรชุดนั้นแล้วครับนะมันเลี้ยวไม่เข้าอ่ะครับเอาละครับตอนนี้ครับเข้ามาในรอบสุดท้ายครับ ผู้นำอยังคงเป็นมงคลคำสูกตามด้วยไทยชัยวันอันดับที่3นี่เป็นของพิธีการสุวัฒนากรครับอันดับที่สี่เป็นพิชรัตน์อันดับที่ห้าอัญันพรตเนี่ยนรราชัยครับ,บอรโอ้โหพี่ออฟเหมือนรถมันมีอาการหรือเปล่าลื่นๆตลอดเลยเมื่อกี้เห็นเหมือนแกลนสไลท์ออกไปนะครับอืมนี่เ,เกิดอะไรขึ้นครับเราก็ไม่รู้ในหลังโคมาฟนะฮะครับ ทีนี้เลืล้านครับอีกไม่กี่รอบครับกะรทุนแรงกดดันจากการออฟได้ไหมแต่เมื่อกี้นะครับใน S 1 S 2เนี่ยครับมันมีอะไรอยู่ครับจับตาดูกันครับพี่น้องครับจังหวะเมื่อสักครู่นี่ S 2นี่คืออัไทยไชยวันเองนีหลบอะไรบางอย่างนะครับข้ามตรวจเลยครับต้องตัดออกไปตรงนั้นมันมีอะไรครับพี่ออฟครับครับจะเอาฮะจะเอานะครับออฟเอานะครับพี่ออฟเอานะครับเอกหนีครับเดี๋ยวดู S สองครับเดี๋ยวดู S สองเอกครับยังไงครับเอาแล้วครับมาเจอรถช้าหรือเปล่าครับเมื่อกี้เห็นแวบๆครับ เอายังไงครับตรงนี้ยังไงครับตัดได้แล้วครับกลับมาตรงนี้ครับเหลือไม่กี่โค้งครับนะครับมงคลทั้มสูงต้องประคองให้ได้ครับลายในครอบไว้แล้วต้องระวังครับพอเข้าทางโค้งมาหาไทยชอบแทงขวาครับจะปิดหรือเปล่าปิดกันมาลุ้นกันครับมาครับมาครับเพื่อนๆครับมาลุนกันครับเอกปิดครับตรงนี้ครับพี่อ้ฟปากทางโค้งครับยังไงครับเหลือไม่กี่ครับเรียบร้อยโอ้ เอกครับนำสุดยอดครับหัวเดียวครับหัวเดียวยาวๆเลยครับมงคลคำสูงครับเอกเมจิกโปรช็อปครับอันดับ3ครับพีพัทพีพัทเพชรรักครับครับอาพิจูแวกวันสองสุดท้ายไล่มาที่สามอ่ะแล้วและฮะแล้วครับที่4ีแล้วก่อนใคมาชนเลยล่ะโอ้โหโที่สี่อเลยนะโอปีนี่ไอ้บอ่ อ่าอย่างน้อยก็จบหนึ่งในห้าน่ะขึ้นมาที่สี่นี่เก่งนะจบหนึ่งในห้านะนี่แหละครับไอหมอบครับนี่ฮะวีออนปีศาจอันนันพรตั้งเนน่าใจครับอันดับที่ห้าครับประธานยังอยู่ในเกมครับตอนแรกนึกว่าประธานออกไปแล้วหมุนหน้าบรรตกูนี้กลับมาได้กลับมาได้นะและโฉมหน้าของเดะวินเนอร์ครับในเรสนี้ครับเป็นของมงคลความสูงครับเอกเมติกโปรช็อปครับ โอ้คนนี้สู้แบบสุดใจจริง,งครับอุดยอดจริงครับคนนี้เยี่ยมครับเยี่ยมครับหรือรุ่นต่อไปนะรุ่นอะไรมารออยู่รุ่นต่อไปนี่วั <One S 2> เนเล็กเล็ก1.9เมื่อ <1. 9. S 1> กี้เป็นยังไงฮะโอ้ <laughs> โหเ <laughs> ดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อนะอ่ะสรุปภาอันดับกันอีกครั้งนึงครับอันดับหนึ่งของคนทำสูงอันดับสองอภัยชัยวันครับอันดับที่สามพิพัฒน์พิชรัตน์อันดับที่สี่ผู้วิการสุวัฒนกกรและอันดับที่ห้าเป็นของอนันทรัตั้งเนนาชัยครับ ไปดูไฮไลท์ในรุ่นนี้กันครับ และนี่ครับบรรยากาศบริเวณของพักเฟิร์มครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าซน,นามนี้นี่เรารู้กันละแชมป์ก็เป็นของมงคลคําสูงนะครับนี่และฮะแล,ะและ้วก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าจะมีใครวิ่ง1นึ่นึั้งหมดใช่ไหมจะมีใครลง109หรือเปล่า ก็ปรากฏว่าในเลสนี้ครับมีคนที่ลง1092คนก็คนแรกก็คือหาไทยชัยวันครับพี่ออฟในรถหมายเลข3แล้วก็รถหมายเลข1พฤตธิการสุวัฒนกกรครับหนึ่งนาทีศูนย์เก้าครับอ๋อไอหมอบนะฮะนี่ครับนี่ครับสมหน้าครับเอกนี่แหละฮะเอกโอ้โหกองเชียร์เอกเยอะมากนะครับส่งแรงใจเข้ามาครับนี่ครับเอกครับมงคลคำสูงนะครับครับทนแรงกดดันของพี่ออฟได้นะครับเป็น1อนะครับโอ้โหต้องกอดกับพี่บังเลยพี่บังบอกเยี่ยมมากไอ้น้องนี่ฮะเจ้าพีฮะ ไอหมอบครับจากไปคิดครับสู้สุดใจเหมือนกันนะมอบเนี่ยพีเลาห่านนะครับแล้วก็อาจารย์ออฟของทุกคนครับอาจารย์ออฟของทุกคนนี่ครับอาจารย์ออฟนี่น้องมาสวัสดีอาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์นะครับตามลายอาจารย์ไว้ครับนะครับยอบถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับสุดยอดนะฮะเลนหลายๆคนนั่นเจ้าต้าครับนั่นแหละฮะเจ้าต้าครับวีออฟปีศาจฝีออฟปีศาจนะฮะส่วนข้างหลังนนะครับประธานมาปุ๊บสุกก็อยู่ตรงนั้นครับ นี่ครับเจ้าหนี่แหละฮะโมหน้าคนขับไอ้หมอบนะครับเจ้าพีครับพีโอ้โหทักทายเลยพีลาหานนัน,นแหละครับนี่แหละครับ,รบนี่วัยรุ่นปัสลิดเออวัยรุ่นวัยรุ่นปสัสิิดเอาแล้วครับเดี๋ยวเขาให้เขาถ่ายรูปพักกันสักครู่นะฮะนะร,รุ่นหน้ามาความมันในอิสุูบวันเลสกรออยู่พักกันสักครู่จ้า